ฝนตก ฝนตกไฟดับครับ ฝน ฝนตกไฟดับนะครับผม ฝนตกตั้งแต่สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งครับ ฝนตกแต่สี่ทุ่มครึ่งครับ มีฝนมีลมมีฝนฟ้าคะนองครับผม ที่ อำเภอเมืองสกลนครนะครับ ฝนตกหนักพอสมควรนะครับผม โอ้ลม โอ้ลมลม โอ้ลม โอ้ ลมครับ โอ้ ลมแรงครับผม แล้วก็มีฟ้าร้อง ฟ้าแลบฟ้าร้องครับ ไฟฟ้าดับหมดครับผม ฝนแรกของปีครับ ฝนแรกของปีครับ โอ้ ฝนแรกของปีครับ ไฟฟ้าดับหมดเลยครับผม เทียนสว่างๆอยู่กับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม โอ้ ตอนนี้ลมก็เบาลงแล้วนะครับ ลมก็เบาลงแล้ว ลมก็เบาลงแล้วนะครับ โอ้ ฟ้าแลบ ไฟฟ้าดับหมดครับ เหลือแต่ไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ ฝนตกได้เมื่อ สามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับผม ฝนตกเมื่อ สามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับ ฝนตกค่อนข้างแรง ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าร้อง แล้วก็ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับผม ลมก็ค่อนข้างแรง ลมค่อนข้างแรงนะครับ ข้างนอกก็มืดนะครับผม มีแต่ไฟโซลาร์เซลล์ที่ข้างทางที่ถนน นะครับ โอ้ ฟ้าแลบ โอ้ ปีนี้ฝนค่อนข้างที่จะ วันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม แล้วก็มีลมกรรโชกแรงนะครับผม แล้วก็มีฝนฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับผม ตกประมาณ สามสิบกว่านาทีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็เบาลงแล้วนะครับผม แต่ว่าฟ้าก็ยังร้องอยู่นะ ฟ้าแลบยังฟ้าร้องอยู่เลย เมื่อกี้นี่ลมแรงมากเลยนะครับ ก็เลยต้องปิดหน้าต่างหมด ต้องปิดหน้าต่างหมดนะครับผม ไฟฟ้าก็ดับหมดครับผม ที่เห็นสว่างๆคือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ ไม่มีทีท่าว่าจะตกนะครับ เมื่อตอนสี่ทุ่ม เมื่อตอนสี่ทุ่มไม่มีทีท่าจะตก ตอนสี่ทุ่มครึ่งแป๊บเดียว มาเลยทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้านะครับ ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้ามาพร้อมกันเลย แต่ตอนกลางวันนั้นร้อนนะครับผม กลางวันนั้นร้อน ครับผม ฟ้าก็ยังแลยังแลบยังร้องอยู่ครับผม ฟ้ายังแลบยังร้องอยู่เลย ไม่ได้เปิดหน้าต่างนะครับ ไม่ได้เปิดหน้าต่างครับผม อันนี้ถ่ายที่กระจกหน้าต่างนะครับผม โอ้โห ฟ้าแลบฟ้าร้องมากเลย โอ้ ฟ้าแลบฟ้าร้องมากเลยอ่ะ เอาเอาลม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  โอ้ยลมมา โอ้ยลม โอ้ยลม โอ้ โอ้ลมค่อนข้างแรง ลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับ พอไลฟ์สดมันมันแฟลชมันจะปิดนะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจทำไมแฟลชถึงปิดนะครับผม ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับผม อันนี้อำเภอเมืองสกลนครนะครับ ลมลมลมแรงแล้วฝนตก ฝนตกแล้วก็ฟ้าแลบฟ้าร้องครับผม เนี่ยครับ ตกเมื่อสี่สิบนาทีที่แล้วนะครับ ตกเมื่อสี่สิบนาทีที่แล้วนะครับผม ตกเมื่อสี่สิบนาทีที่แล้วนะครับ ขอบคุณหนึ่งไลค์ครับผม ยังยังไม่ได้นอนนะครับผม เนื่องจากว่าฝนตกหนักครับ แต่ตอนนี้เบาลงแล้วครับผม เบาลงแล้ว แต่ว่าฟ้าก็ยังแลบยังร้องอยู่นะครับ ฟ้าก็ยังแลบยังร้องอยู่ครับผม ปีนี้เหมือนว่าฟ้าจะมาแรงนะ เหมือนฟ้าจะมาแรงนะครับผม อือ โอ้ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าร้อง แต่ดูเหมือนว่าในในเขตตัวเมืองน่าจะหนักกว่าทางบ้านผมนะ สังเกตดูฟ้าจะแลบทางตัวเมืองนะครับผม เนี่ยครับ ก็ยังไม่หยุดนะครับผม ก็ยังไม่หยุด น่าจะทั้ง ไม่รู้ว่าลามไปถึงทั่วสุดตัวจังหวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ที่ตำบลดงมะไฟนี้ มืดครึ้มหมดนะครับผม ภายในบริเวณในตำบลดงมะไฟนี้น่าจะฝนตกหนักและลามไปถึงเตางอยนะครับ เพราะว่าไฟฟ้า บ้านผมนั่นมาจากอำเภอเตางอย ก็แสดงว่าไฟฟ้าที่เตางอยก็ดับ ก็แสดงว่าที่เตางอยก็ดับด้วย เพราะไฟฟ้าที่บ้านผมนี่เป็นไฟฟ้าที่ต่อมาจากอำเภอเตางอยนะครับ ถึงแม้ว่าที่หมู่บ้านผมนี่จะขึ้นต่ออำเภอเมืองนะครับผม ก็ยัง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 ตกหนักอยู่นะครับ ยังตกหนักอยู่นะครับผม ยังตกหนักอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุดตกก็คงจะนอนฟังเสียงฝนครับ อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฝนนะครับผม โอ้ โอ้หนักเลย โอ้ลมด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ ลมก็แรงด้วยนะ ลมก็แรงด้วย ลมก็แรงด้วยนะครับผม ที่บ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกหรือเปล่าครับผม ที่นี่ฝนตก น่าจะสี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับผม ก็หนักพอสมควรนะครับ หนักพอสมควรครับผม ที่แรกนั้นลมแรงมากเลยนะครับ หน้าต่างของผมนี่ โปกเปกโปกเปกผมตอนนี้ปิดหน้าต่าง ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม แต่ตอนนี้ลมเบาลงแล้ว แล้วฝนก็เบาลง นะครับผม ฝนก็เบาลง ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งสี่ท่านนะครับผม ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ ผมไม่ได้เปิดหน้าต่างออกไปนะ เพราะว่าลมมันค่อนข้างแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงแล้วมันมีฟ้าร้องฟ้าแลบด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดหน้าต่างออกไปนะครับผม ฝนก็ตกหนักพอสมควรนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยร้อนมากนะครับ กลางวันมันเริ่มร้อนแต่เมื่อวาน อุ้ย ฟ้าแลบ ฟ้าแลบในในเขตตัวเมืองครับผม บ้านผมผมนี่ห่างจากตัวเมืองประมาณยี่สิบกิโล ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ บ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับผม ฝนตกหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้ ฝนตกหนักเลยแฮะ ฝนตกหนักเลย ไฟก็ดับครับผม ไฟดับทั้งหมู่บ้านครับ ตอนนี้อาศัยไฟโซลาร์เซลล์ครับ บ้านใครมีโซลาร์เซลล์ก็มีแสงสว่างหน่อยนะครับผม ไฟฟ้าดับหมดทั้งหมู่บ้านครับผม ดูเหมือนลมสงบนะครับผม ดูเหมือนลมสงบแล้ว อุ้ย แต่ก็ยังมีฟ้าแลบอยู่ อืม อ๋อ น่าจะหยุดครับผม ผมน่าจะหยุดแล้วนะ เออ แสดงฝนจะหยุดแล้วครับผม โอ้ เขาตก เขาตกร่วมๆชั่วโมงได้ครับผม โอ้ โอ้ น่าจะหยุดครับ น่าจะหยุด น่าจะหยุด ฝนน่าจะหยุดแล้วครับ เพราะลมก็ไม่พัดแล้ว อืม น่าจะหยุด เพราะว่าฟ้าก็ไม่แลบแล้ว อุ๊ย ยังมาอยู่ ยังฟ้าแลบอยู่ ยังฟ้าแลบอยู่ครับ ยังฟ้าแลบอยู่ครับผม พอดีไฟฟ้าดับหมดครับผม ก็เลยจะมืดมิด อยู่แบบมืดๆนะครับผม ไฟฟ้าดับนะครับ อยู่แบบมืดๆครับผม โอ้ยลม อ่า ฝนหยุดครับผม ฝนหยุดแล้วครับ แต่ก็ยังหล่นจากชายคาอยู่นะครับผม คืนนี้คงจะนอนเย็นสบายนะครับผม คืนก่อนนู้นอากาศค่อนข้างที่จะร้อน กลางวันก็ร้อนครับผม อยู่ข้างบนนี่เหงื่อไหลเชียว แต่ข้างล่างเนี่ยพอทนได้นะครับผม อืม หมดหรือยังเนาะ น่าจะหมดแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณสองท่านที่กดไลค์นะครับผม นิทานราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ